สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เซียนหนองคาย
ไป
นัดหมายไว้แล้ว
ค่ารถเด้ต้องเสียค่ารถเด้
เออ
ไปต้องเสียค่ารถเด้ซื้อท่องนี่50 ตังค์เด้
คุณนะ
เออค่าเสียเวลาเด้
โอ้ กูแฮงบ่ถูกเลขอยู่
เครื่องสลึงก็ได้
คุณนะคันไปก็เสียอีกเอ้า
ต้องเสียค่ารถน้ำ
เซียนหนองคายโทรหาเซียนหนองคาย ค่ะ เลขเพิ่นก็มาแล้ว หวัดดีหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
ครับครับสวัสดีครับ
พร้อมอัดคลิปแล้วนะคะ เลขมากำ
ครับโอ้หนาวอะ
โอ้ยหนาว12องศาอยู่พุ่นหนาวบ่ คือสิหนาวแฮงเนาะ
บ่หนาวจังเลยลมมันพัดตึมตึมผมอยู่ในห้องอยู่นี่เสียงมันก้องบ่เขต
กล้องอยู่พอดีล่ะดังๆ พอดี
มันหลบลมแหม
อืม
ปากแหกปากแตกเบิดเนาะบ้านเนาะก็สิแห้งคือกันแล้วเนาะ
โอ้ยแต่แม่นเนาะบอก14เอาบนก้าวแต่บนแต่มันซื่อแฮง ทั้งที่มันตรงกันกับเลขบ่เปียะ ไปจัดข้างบนพุ่นหลายคันออกข้างบนสิได้หลายแสนอยู่
มันก็ บ่มีไผฮู้แล้วก็คาดคะเนไปจังซั่นล่ะแต่ว่าก็ซื้อติดไว้เบิดนั่นล่ะผมก็ซื้อติดไว้อยู่
อืม งวดนี้เลขงามงามคิดว่าต้องเข้าละนี่
แม่นบ่
แม่น
มักนำอยู่บ่
มักนำ หลักหนึ่งอ่ะ
แต่ว่า อันเลข มีเลขสงสัยอีกแล้วแต่ว่าให้เป็นโค้งสุดท้ายเด้อ
โอ้เลขสงสัยติ คือจะงวด
คือบางอย่างนี่ล่ะ
คืองวด14นี่ติ
ครับอันนี้ก็คือเว้าเรื่องใน คลิปใหม่ก่อน
จ้ะ
แต่ว่าผมว่านี่คันเว้าไปแล้ว J แดงนี่ย่านซื้อเบิดทั้งอำเภออยู่
โอ้ยก็ให้ซื้อก่อนแหน่เว้าออกมาโลดก็สิดี
บ่ไอ้ มันสิเอียงมันสิ เสียเลขซุมนี้นะมันมาจังซี่นะมันสิเสียแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาไปคลิปเอาคลิปเอา
เอา เออเอาถ้าเอา ถ้าเอานั่นเนาะ ถ้าเอาบัตรอัน
ครับมัน
โค้งสุดท้าย
ถ้ามันตีเป็นเลขแล้วก็บ่หนีไปไส
อืม
อยู่ในหันล่ะ
เนาะ
แต่เฮาเอาไปคลิปไปเดี๋ยวโค้งสุดท้ายบัดนี้มาเว้ารายละเอียดคือให้ฟังคือเก่าแต่ว่าฝันคักอยู่ ฝันตี
โอ้
4ไหม
เทิงฝันแม่นบ่
แม่น เอาแต่งวดก่อนก็จังซี่ล่ะเพิ่นมากระซิบ ให้มันได้เป็นแสนเด้อว่าซั่นแสนจังได๋ซื้อ20
บ่
บาทนึงซั่นดอก
อ๋อฝันอันนี้เลขฝันบ่มันตรงกับอยู่ใน
อันนี้ฝัน
บ่
อยู่ในหันเลย
มาเต็งกับ
แต่ว่าของเผยไอ้ตัวนึง
จ้ะ
เนี่ย เห็นบ่ เผยไอ้ตัวนึงมันติดหนึ่งเด้อ
บ่
เผยไอ้ตัวเดียว
นี่ล่ะ นี่ล่ะตัวเจ๊แดงมักนี่ล่ะ แต่ว่าเจ๊แดงมักมันบ่ค่อยออกเด้อ บ่ต้องตามก็ได้ ผู้ใดก็ได้
แต่จังว่าเฮาก็บอกไปก่อน มันไม่ไปงูดอก บางเทื่อเพิ่นก็เดาแม่น บางเทื่อก็เดาบ่แม่น
ว่าหันมัก 63 โอ้ย มักแฮง มัก 63 64
แม่นอยู่
เว้าอยู่ว่าถ้าปิ้น
เนาะ หกมาแฮง หกขา ผู้ใดก็มาอันมักหก
ถ้าปิ้นเผานี่ โอ้ยเนาะ
แม่น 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 แปลให้ดอก เดี๋ยวโค้งสุดท้ายก่อน
อ๋อ
แต่ว่าเลขบ่ไปไสอยู่นี่นี่ล่ะ
งวดก่อนก็ 6 6 กับ 1 วิ่ง 6 กับ 1 เด่นที่ 61 63 เว้ย มักปานขี้สิยอด บัดนี้ 41 นี่ก็ซื้อตามนี่ที่บ่กลับที่ 61 64 ก็ซื้อตัวละแสน นำมา โอ้ย ข้างล่างตัวเดียว 69 ปีนเผาปึ๊บ อี
อันซุมมัน รปภ. อยู่นำกันฮ้องตายไวๆ
คิดว่าเรื่องถ้าปีนเผา เว้าเป็นอยู่เด้ เว้าแทบทุกคลิปว่าถ้ามันปีนมาเป็น 93 แต่ว่าหันบ่ซื้อกันไว้ แต่เป็นดวง ดวง ดวง
ดวงบ่ทันได้ได้
เป็นนำดวง
ครับ
ถ้าดวงมีมื้อใดมันก็ต้องเป็นของเฮามื้อนั้นล่ะ
เป็นมื้อนี้ละ ม่วนใส่ปีใหม่น่ะ ของขวัญปีใหม่เนี่ย
งามอยู่ มักอยู่ หนึ่งใส่ลายอยู่นี่มักเลย เก้า ถ้าติดเก้า
อัน 9 กับ 1 นี่ก็อย่าถิ่มเด้อ อันตัววิ่งนะ ผมว่ามันสิมา 1 ทั้งบนทั้งล่างเลยผมว่า
ติดเก้า 941
ก็ได้ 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 แบบนั้นก็ได้เลยล่ะ คือผมจับนี่ ผมจับกังวลนี่ 0 กับ 1 นี่ มันสิคล้ายๆ ว่ามันสิแล่นคู่กัน
เอ้า จังซี้นะ เอ้า เลขบ่มาหาบ่ ฮะ หา
อันของผมมันบ่มีแม่เจ้ ของผมบ่มีแม่ แล้วแต่ของผู้อื่นเด้อ
หาคือกระแสมาแฮงแท้
ก็จักแล้ว ผมบ่เว้าดอก มันบ่ถืกก็คือบ่ถืกไปเลย
เนาะ บ่แน่ว่าเอามาใส่กับเก้ากับหนึ่งก็ได้ ก็ถืกเลขวิ่งเออ
ได้ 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 เอาแต่มักเด้อ แต่ว่ามันมีตัวตั้งอยู่แล้วเนาะ คันมักหนึ่งก็คือหนึ่งรูดไปเลย ก็ได้คือกัน
มักเก้าก็เก้าไปเลยเนาะ
ครับ ครับ มันสิเล่นง่าย อย่าไปสับไปสับมา แล้วเขาก็จั่งไปกลับตัวเอา
เก้าต้องเหลือล่ะ เก้าต้องเหลือ เก้าบ่เหลือก็ศูนย์เหลือนี่ล่ะ
จังว่าผมก็ได้จับเป็นหลักร้อยไว้ก่อนเนาะเฮาสิหมุนก็ได้
จ้ะ
เฮาก็ต้องเบิ่งทิศทางหลายๆอาจารย์เปรียบเทียบกันเบิ่งว่ามันมาทิศทางจังไดจังได
แม่น ห่วยอย่าว่าแม้วังหัน63นำมากันออดหลอด ตายนำกัน
ก็จังว่าผมว่า
<laughs> ตายนำกันเบิด
<laughs> หวยอีหยัง ยากดอกอันมือสุดท้ายเดี๋ยวมันมีอยู่ในใจอยู่
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งมันสิมานำกันบ่
แต่ว่า
งวดนี้
คันแม่นเว้าบอก J แดงซื้อไว้นี่ซื้อแตะกอนหมู่เลยนี่ อยู่ช่องแถวบนซื้อไว้เลยได้บ่
ได้18 เดือนสกาวมักว่าหันตัวน่ะ
นั่นแหละ บ่แม่นช่องอยู่ในตารางเด้เฮ็ดตารางบ่หั่น
อ๋อ โอ้เห็นเห็นเห็น
นั่นล่ะบ่ต้องไปเว้า
อืม เห็นแล้ว
นั่นน่ะ ซื้อไว้เลย
เอางวดหน้าเอา
ฮอดไสเนาะบัด
ฮอดละ พิจารณาเอา041 798 ต้องติดในนี่แล้วก็วิ่งเก้าวิ่งหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ต้องติดแน่นอนดีบ่ดีมาทั้งสองตัวอยากให้มันเป็นคืองวด 75น่ะนะได้หลายเนาะ
ครับ จังว่านี่กำลังหาทิศทางอยู่เดี๋ยวสิหาทิศทางให้อยู่เนี่ยจังว่านี่ล่ะ
งวดนี้ก็จับ คู่19 17 18 94 97
เพราะว่า เดี๋ยวมันขาดคู่เจ้มันขาดคู่ใดที่ว่า
70
ขาดคือเก่าผมว่า
อืม
แม่นบ่
เฮาก็เอาแต่ตัวเด่นมันนี่ล่ะสามตัวนี่ล่ะมันออกไปถ้าออกอยู่สามตัวนี้ประจำแม่นบ่ ถ้ารองลงมาก็คือ 97เอาตามสถิติมันเคยออกนี่
แม่นแม่นแม่น โยง โยงโยงโยงแล้วก็ต่อท้ายเท่านั้นล่ะเบิ่งประวัติ
อืม
งวดก่อนนั่นน่ะ
จ้าจ้าโอเคขอบคุณหลายๆให้แนวทาง เนาะ
ครับ
ขอบคุณเซียนหนองคาย ที่ให้เป็นแนวทาง
ครับครับมีหยังก็ มีหยังสุดท้ายก็จังสิ
จ้า
มีเลขฝันมีหยังก็สิมาโค้งสุดท้ายให้เนาะ
รอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะขอบคุณมากๆค่ะรวยๆเฮงๆใส่ปีใหม่เด้อ
ครับครับครับ ครับครับครับ ครับครับครับไปส่งเอาเลยครับ
ค่ะหวัด ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
โอเค เอาท่านผู้ชม เซียนหนองคายก็ให้แนวทางมาแล้วงวดก่อนเพิ่นกำโค้งสุดท้ายที่614 461เนาะ เกือบเข้าเป้า ก็ผู้ใดซื้อก็คือสิลงล่างนำ ก็ได้เงินค่ะ บ่คือ J แดงหรอกหรือดวงจูบ่ลงล่างโอ้ยมันต้องซื้อล่างซื้อแต่ว่าสูตรของเพิ่นน่ะปกติ บ่ว่าบนว่าล่างมานำกันได้ตลอดเพิ่นบ่เคยว่านี่บนนี่ล่างจักเที่ยคือว่าซื้อบนซื้อล่างได้ของเพิ่นเนาะบัดโค้งสุดท้ายเพิ่นบอก J แดงซื้อเอานะบนใส่6461เอ้ยโอ้ย 4 41 61เพิ่นว่านั่นนะ โอ้ยเนาะ แต่ว่า63เพิ่นก็โอ้ยเกือบปีนเผา โอ้ยปีนเผาไปที่93เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะเอ้าก็ให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆไปนำกัน กับหวยเซียนหนองคายนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ที่ติดตามรับชม J Dang เนาะสั่งซื้อครีมก็ทักได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะ ครีมยังจัดโปรอยู่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นถึงปีใหม่นี้เท่านั้นนะคะ จัดโปรลดราคา แล้วก็ สบู่ก้อนใหญ่กว่าเก่าล็อตนี้เนาะล็อตนี้ล็อตเดียว สบู่ก้อนใหญ่กว่าเก่า เอาขอท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันค่ะ สั่งซื้อแค่เสียมมายาตามา รับโทรศัพท์ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ พนักงานกับเฮากำลังแพ็คของค่ะ อ้าวให้ย่าเลยคำแพง สวยจังเลยบัดเทียมหมวกนี่คือใส่ประเด็นเป็นสายคือว่าใส่คำแพงสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
คนสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ่ะยิ้มสวยด้วยยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ไหนตาตาตา
เอาตาอยู่ไหนตา
ตา
ตาอยู่ไหนตา
พระเจ้าส่งกาแฟ ส่งกาแฟทักมานะคะ พนักงานเฮากำลังแพ็คของ อย่างขมักเขม้นสนใจทักมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 0928892568 หรือ 0659963858 เนาะค่ะ สนใจมีทั้งยาตา มีทั้งแคลเซียม ครีมเฮาก็ใกล้สิเบิดแล้วนะสิได้สั่งอีก
เนี่ยมันเห็นแล้วนั่น
สั่งอีก
เนี่ยถูขึ้นบ่ไปเด้อ
ค่ะ
เบิ้งเลย
อ้าวคำแพง
นั่นแม่ถูขึ้น
เออ ไปแล้วไปแล้วค่ะมื้อนี้หนาวหนาว11องศา
มาพี่มา
มื้อเช้านี้11องศาตอนนี้นะสิ
มันสิหนีบมือ
13องศาในเวลานี้ สิ3โมงกว่าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า นั่น